อาจารย์พิเชษเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เราไม่ใช่ตรงนั้นอาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมา ขอบคุณมากๆ
ปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดมากมายนะครับหลายวิธี ภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้ก็แตกต่างจากภูมิคุ้มกันวิธีอื่นๆก็คือเราใช้พืชที่เรากินมาหลายชั่วคน กินเข้าไปแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้บำบัดโรคนะครับเพราะฉะนั้นจากการที่เราใช้ สิ่งที่เรากินมาหลายชั่วคนเนี่ย แล้วกินแล้วไม่มีพิษมีภัยใดๆไปสร้างภูมิคุ้มกันให้มันมีมากขึ้นแน่นอนก็ย่อมจะไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดครับ
ด้วยความรักภรรยาห่วงภรรยาเพราะว่ามะเร็งเนี่ยหนึ่งนาทีมีค่า ซึ่งเราไม่สามารถจะรอได้อาจารย์ก็เป็นคนน่ารักมากก็บอกมีอะไรเหรอบอกเนี่ยมีเคสหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยบอกให้หยุดถ่ายก่อนก็เลยคุยกันว่าจะต้องรีบอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีค่า ผมก็เลยก็กลับไปก็เอาผลิตภัณฑ์ให้ภรรยาทาน
ก็คือตอนตอนที่ลองเนี่ยก็บอกซื้อไหนๆก็ซื้อมาแล้วแต่ใจก็คิดว่ายังไงก็ไม่รอดเราก็บอกว่ากินก็กินกินเข้าไปเขาก็คอยแบบว่าพอหนึ่งวันอุ้ยดีขึ้นเปล่าบอกไม่ใช่ยาวิเศษนะกินเข้าไปแล้วจะหายก็คือก็พูดแบบขำๆกันอยู่ว่าไม่ใช่ยาวิเศษนะพอวันที่สองก็ถามอีกวันที่สามก็ถามอีกแต่ใจเราก็คิดเอ๊ะพอวันที่สามเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมันหายใจดีขึ้นแต่พอวันที่ห้าเนี่ยเราเรารู้สึกด้วยตัวเองเราว่าปกติจะขึ้นบันไดสามขั้นแล้วก็พักพอพอวันที่ห้าเนี่ยเราก้าวขึ้นบันไดเราก็โอ๊ยทำไมก้าวขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบใจจะขาดเราก็เลยทดลองก้าวขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงขึ้นถึงชั้นบนเลยอะ